เสียงจากสวนจันทร์วันละ 5 นาที วันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 เรากำลังพูดคุยกันในเรื่องธรรมชาติเพื่อความพ้นทุกข์ ตอนชีวิตผลิตผลธรรมชาติ พูดกันมาหลายครั้ง และก็ยังจะพูดกันไปเรื่อยๆ เพราะเป็นตอนที่มีขอบเขตกว้างใหญ่ไพศาล พูดเป็นร้อยๆครั้งก็คงจะยังไม่จบ แม้พูดไปทั้งปีทั้งชีวิต ก็คงจบจริงๆไม่ได้ ก็เป็นอันว่าเราไม่ต้องไปมีข้อกำหนดไว้ว่าจะต้องพูดเท่านี้ ตอนเท่านี้ครั้ง คือพูดไปเรื่อยๆจนกว่าจะเห็นว่าพอก็ค่อยเปลี่ยนไปพูดตอนใหม่ต่อไป เมื่อวานก็มีอันต้องงดไป1วันด้วยปัญหาสุขภาพของผู้พูดอย่างหนึ่ง ชาวนาเอารถมาเกี่ยวข้าวข้างสวนจันทร์ เสียงดังลั่นทุ่ง ไม่เหมาะจะพูดคุยกัน เพราะเขาเกี่ยวอยู่ทั้งวัน นั้นอย่างหนึ่ง กับวันนี้ ที่นั่งคุยกันประจำคือใต้ร่มไผ่ ซึ่งอยู่นอกแคมป์ก็มีลมฝนปรอยๆ เลยไม่เหมาะที่จะนั่งตรงนั้นอีก เข้ามาคุยกันในแคมป์แทน ก็จะได้พูดคุยกันต่อ เนื่องมาจากเมื่อวาน ที่ได้พูดเอาไว้ว่า ถ้าไม่หลงทางไปก็จะไม่เห็นแก่ตัว คือพูดเอาไว้ให้คนดีมีปัญญาได้จับหลักเอามาพิจารณาจิตของตนแต่ละคนให้เห็นเรื่องที่มันอยู่ใกล้ตัวของทุกคนหรืออยู่ในตัวของทุกคน บนโลกนี้ ที่คนส่วนใหญ่ก็จะไม่รู้สึกตัวกัน แล้วก็เลยจับไม่ได้ว่าถ้าความรู้สึกเห็นแก่ตัวจนไปเอาเปรียบคนอื่นได้ ไปรังแกข่มเหง คนอื่นได้ ไปเสียแล้วนั้น มันประจานตัวเองว่า เราหลงทางไป แค่เราไม่รู้สึกตัว คำว่าหลงทางนี่ก็คือหลงสมมตินั่นแหละ คือชีวิตเนี่ยถ้า คนที่เข้าใจแท้ก็จะเห็นว่ามันก็มีแค่สองอย่าง คือปรมัตถ์กับสมมติ ปรมัตถ์มันคือความจริงแท้ ความจริงชนิดที่ไม่แยก ว่าใครเป็นใคร คือคนที่เห็นความจริงแท้นี่ จะเห็นถึงขั้นกับว่าทั้งตัวเองทั้งคนอื่น ทั้งโลก ทั้งสรรพสัตว์ทั้งสรรพสิ่งมันคือสิ่งเดียวกัน แบบที่ หลายคนสงสัยว่าทำไมมีข้อความในพระไตรปิฎกว่าพระพุทธเจ้า ทรงมีจิต ในพระ ราหุล ซึ่งเป็นพระโอรส กับจิต ต่อพระเทวทัตต่อพระเจ้าศัตรู ต่อสัตว์คือช้างนาลาคิรี ที่จะมาทำร้าย คือมาฆ่าพระองค์แต่จิตของพระองค์เสมอกัน นี่แหละที่มันเสมอกันได้ก็เพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านเข้าถึงปรมัตถ์ แต่ส่วนเราที่มันยังไม่ถึงมันก็ติดอยู่ในสมมติพอติดอยู่ในสมมติ อาการแรกที่มันออกมาก็คือความเห็นแก่ตัวความรักตัวเองปกป้องตัวเอง ก่อนที่จะไปคิดถึงคนอื่นแล้วถ้ามันหลงมากมันก็ถึงขั้นกลับไปข่มเหงรังแกผู้อื่นได้ ดังนั้นความเห็นแก่ตัวจึงเป็นอาการแรกของความ หลงผิดหลงทางอยู่แล้วครับ